อ้าว สวัสดีค่ะ นี่คือพุ่มผ้าป่า เนี่ยทาง เทศบาลเขาให้มา มันก็เป็นเลขสวยอยู่นะ แต่ละบ้านก็จะมีการ ตั้งพุ่มกัน วันนี้เขาก็เอามาแจกก็เลยรับไว้ ก็อยากจะทำบุญนะ <laughs> ก็มีพุ่มแบบ เสียบตังนะ แต่ว่ามันมี ต้นไม้ที่เขาไปตัดมาแล้วก็เอามาผูกให้มันเป็นพุ่มผ้าป่า ของที่เขามาแขวนก็มี ของที่พระใช้อะก็มีผ้าอาบน้ำฝนอะไรเงี้ย ร่ม แล้วก็ปิ่นโตสายหนึ่ง ผ้าเช็ดหน้าอะไรเงี้ย เป็นผ้าสีเหลือง อาหารก็มีหลายหลากอาหารอ่ะ มีเป็นผลไม้ส่วนมากอ่ะ ก็แล้วแต่เทศกาลตอนนั้นมันจะมี ลองกอง มีเงาะ มีกล้วย มีสารพัดที่เขามาผูกกันเลยนะ นี่ดูนะ บางทีมือมันออก บางทีหวยอะไรนะรางวัลที่หนึ่งก็อาจจะออกได้นะเนี่ย นี่ก็หมายตาว่าจะไปซื้อลอตเตอรี่สัก คู่ ก็แต่ส่วนมากถ้าเรารับพุ่มนะ เราจะมีดวงแปลกๆอ่ะ มันจะ ไม่ คือว่ามันมีตังมาอะไรเงี้ย แล้วก็ ครอบครัว มันร่มรื่นสบายเหมือนกับว่า พระพุทธเจ้าแก <laughs> มาช่วยมาโปรดอะไรเงี้ย ถูกกันทุกงวดอะแต่ว่า แล้วแต่ไปตกบ้านใคร <laughs> เลขอะไรเขาก็ลุ้นๆอยู่ แต่ใจจริงคือ ถูกหรือไม่ถูกก็ไม่เป็นไรหรอก เราได้ทำบุญแล้วเราก็ มีความรู้สึกว่าเราได้รักษาศาสนาไว้แล้ว รักศาสนาพุทธแล้วก็รักพระมหากษัตริย์ รักประเทศไทย นี่มัน460แล้วก็ซื้อ3ตัวเนี้ย หรือว่าซื้อเลขล่างเลขท้ายอ่ะ60อะไรอ่ะหรือว่า 50ก็ได้อะไรเงี้ย
ย่าไม่เห็นหนูเลยเหรอ
แล้วก็เราก็ไปหาเลขอะว่าเลขท้ายมันมี460ไหมหรือว่ากลับกันก็ได้บางทีดวงมันบางทีมันขึ้นกลับนะบางทีมันจะขึ้น640อะไรเงี้ยหรือว่า0ขึ้นหน้าอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่ดวงใครดวงมันนะ ก็ชักวันที่3เมื่อออกวันที่1แต่ว่าเราได้พุ่มมาแล้ว ทุกบ้านที่เขาได้พุ่มเนี่ยเขาก็ไปซื้อกันหมดแล้ววันนี้ ก็ลุ้นๆกัน วันนี้เลย
เดี๋ยวหนูจะเอาไปเก็บ
ไปหาได้เลยในตลาดอะนะที่เขาขายลอตเตอรี่อะ
เดี๋ยวหนูจะเอาเก็บไว้ดู
เล ข แต่ละพุ่มมันไม่เหมือนกันเลขคงจะมีเพราะว่าไม่ใช่มันเลขดังอะไรเนี่ยเพราะว่าในสุราษฎร์นี่มันก็มีอยู่หลายพุ่มเป็นร้อยร้อยพุ่มอะ แต่ละคนได้มันก็ไม่ซ้ำอยู่แล้ว เหมือนแม่ได้แบบนี้แม่ก็ต้องซื้อ460หรือว่า604อะไรเงี้ย ก็ซื้อไปไว้ๆอย่างนั้นเนี่ย ฝากกดไลค์กดแชร์นะแล้วก็ปีนี้ถ้าบ้านใครสะดวกก็ไอ้ตั้งพุ่มหน้าบ้านฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย